ไม่ไปกันเพียบเลย
อยู่จอมเทียนครับวันนี้ก็ สาวสวย
มาเที่ยงเลยอ่ะ อันนี้คือหาด
แล้วก็พ่อกับแม่มานี่ครับ ซื้ออะไรครับตะลบครับ
กินแม่เจ้าแม่
ทะเลครับ โอ้นี่ตัวใหญ่นะเนี่ย สดมากๆครับ เราจะเอามากินดิบแล้วครับ ดูครับ คือคืนมากครับ บางคนเขาไปเอาอยู่ เรือเลย
เดินไปดูอยู่เรือล่องคันน่ะ
ใช่ฮะ โอ้ นี่ปลาอะไรเนี่ย ฉลามหรือเปล่า
ฉลามครับ นึ่งปูไหมจ๊ะ
ปูโลเท่าไหร่ครับเนี่ย
ปูมีตั้งแต่200ยัน500
ปูครับ
200 300 400 500แล้วแต่
ใหญ่มากครับ คึกคืนมากเลยครับ บรรยากาศกำลังดีเลยตอนนี้ประมาณ 6 โมงเช้า
เนี่ย
จ้ามี400 300จ้า
วันนี้มาแบบสบายใจครับกับธนาคารส่วนตัว
ถ้าเป็นนิ่มใหญ่มาค่ะ คนใหญ่
ปลาหมึกกันได้มันปลากระเบน
ปลามือ ปลามือเห็นอยู่ ไข่ปูเนื้อไหมคะ
โอ้
งั้นก็ผัดทอดกระเทียมก็ได้พี่ทอดน้ำดำต้มน้ำดำก็อร่อยนะ
เจอกันคลิปต่อไปแล้วกันครับโอ้โหบิ๊กมากตัวนี้